คุณทราบหรือไม่คะว่า ผิวคนเราถูกทำลายลงไปทุกวันโดยที่เราไม่รู้ตัว เนื่องจากสภาพแวดล้อมในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นแสงแดด แสงไฟ มลภาวะต่างๆรอบด้าน หรือแม้แต่ความเครียด ล้วนเป็นปัจจัยความเสี่ยง ที่ทำลายผิวหนังเราทั้งนั้นค่ะ และก็ส่งผลต่อความสามารถในการฟื้นฟูธรรมชาติของผิวพรรณเราอีกด้วย และนี่แหละค่ะ มันคือสัญญาณแห่งความแก่ก่อนวัย ซึ่งเกิดจากการสูญเสียคอลลาเจนใต้ผิวหนัง จนนำไปสู่ความหย่อนคล้อย รอยเหี่ยวย่น รวมถึงผิวหมองคล้ำ สีผิวไม่สม่ำเสมอ ผิวขาดความสดใสเปล่งปลั่ง คำถามคือ เราจะต่อสู้กับสัญญาณแห่งวัยเหล่านี้ได้อย่างไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ คอลลาเจนคือเส้นใยโปรตีนชนิดหนึ่งที่พบอยู่ทั่วร่างกาย คอลลาเจนมีคุณสมบัติยืดหยุ่น และยึดอวัยวะต่างๆเข้าด้วยกัน มีประโยชน์ต่อร่างกายเป็นอย่างมาก ช่วยบำรุงผิวหนัง เล็บ ผม และฟัน บำรุงกระดูก ข้อ กระดูกอ่อน หมอนรองกระดูก ร่างกายจะสามารถสร้างคอลลาเจนจากโปรตีนในอาหาร แต่เรามักจะได้รับโปรตีนไม่เพียงพอ และคอลลาเจนจะสร้างลดลงตามอายุที่เพิ่มขึ้น เราสามารถเสริมสร้างคอลลาเจนจากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารได้ ควรเลือกคอลลาเจนชนิดไฮโดรไลเซตคอลลาเจนหรือคอลลาเจนไฮโดรไลเซต เป็นคอลลาเจนเปปไทด์ที่มีขนาดเล็ก โดยเฉพาะคอลลาเจนไดเปปไทด์และคอลลาเจนไตรเปปไทด์ ที่ดูดซึมได้ง่ายและเร็ว สามารถนำไปใช้ซ่อมแซม ฟื้นฟู